เบ่งตาตั้งเลย
อึติลูก
แม่คุณ แม่คุณของยายจังจะตั้งเลยเหรอลูก อึติลูก อึ เหม็น
อึ ลูก อึ
อึติลูก อึติลูก อึ อึติลูก โอ้ แม่คุณ โอ้ ปวดเลยลูก
ปวด
โอ้ ปวดเลยลูก ปวด โอ้ อึติลูก
มันต้องยัดอีกอันหนึ่งวะแม่
พอแล้ว
พอก่อน
อึ อึลูก อึ
อึ อึ อึ
มันไม่ออกอ่ะ
อะไรไม่ออกอ่ะ
ขี้
ก็มึงรู้ไงไม่ออกอ่ะ เป็นก้อนนั่นนะขี้อ่ะ โอ้ อึเขา อึ อึเขา อึ อึเขา โอ้ อึเขาลูก อึ โอ้ อึเขาลูก อึ
ต้องเบ่ง
เบ่งลูก เออ เออ ขี้ลูกขี้ โอ้ ไม่ได้มีใครว่าลูกน้อย อือ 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 ลูก อือ
โอ้ เอ้ย อย่าหัวเราะติเดือน
อือ อือ ลูก อือ อือ ลูกนะ
อือ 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 ติลูก
เออ โอ้ แม่ลูก โอ้ แม่